ฮัลโหลสบายดีวันนี้ออกมาหลังบ้านฝนหากระตุกเศ้าสวายดีกเป็นทางการวันนี้สิมาจัดเมนูเล็กๆ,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 ๆน้อยๆ่ปไปเช็คกันเอาฝนตกหากันแล้วมาเห็ดเมนูแกงเขียวหวานที่น้อง เก่งแค่หวานไก่ประีมาทอดป่าป่าเซน้ำป่าเครื่องประกอบก็บมีเอ่อกรีนเทอร์รี่เพจแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็น้ำป่าเดี๋ยก็มีผักผักวัวละภาแล้วมามะเขือมะแข้งมะเพ็ดแดง ขาดเลยกะทิไปดตามชมข้างหมอ้อน้ำมัน,นหอนแล้วก็เอาเครื่องแกงปอกไปเลยกเดี๋ยวเครื่องแกงแล้ันหอมกัน เาอแกงม,มัน้มพร้อมแล้วกันมาก์บี่ใส่เท่าน้อยกัลงไปนะมาเสียบบาร์บีค,ควแบบหอมข้างนอก แยวกระเทียนหอมใช้กะทิแค่ละหน่อยถ้าหลายมันจะตัวหอมจะลาไก่ตัวหนึ่งจะใส่กะทิสองน้อยหรสองหนึ่ง บุรีฝนโต๊ะคำ้ำหัวเดี๋ยวมันมนอนนอนเริ่มแห้งแล้วก็เมาไกลใส่เลยบัดนี้ cái cái quá đấy quá đấy น้ามใส่หวัหวนึ่งหัวที่หักเท้าหนึ่งกาวน้าล้างกันต่องา้ามีแ่ลูกเพิ่มใส รับรองรสชาติอร่อยยิยง่งๆหอมหมาในกระต้มอีกเครื่องสมอง,งอกมมันเครื่องข้างนอกหมานม่ได้ก็มาปรุงเห็นป่โอ้เพื่องปรุงเขาก็ออกใส่เลยนี่มีน้ำตาลปีล๊บล้วก็มีอัน น้ำตาลใส่แล้วน้ำป่าโซนอะไรพี่น้องใส่เปะโหน่หน่อยน,นึ่งไขมักแล้วหมักบมูมใส่เรียบร้อยต้มอันนี้ดับรอง ต้มพานไปได้สิบห้าสามนาทีเลยพี่ต้องโอ้หอมหอมหอมมามานีลองมาสีมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอืม้ม รสสัดกลมๆแซ่บแค่น้องชุนยน่อดนชุนยนีอด <c oughs> เก็ดกินบ้างเอ้อ <c oughs> สูตรนี้แับร้องแซ่บต้องกระปุ้นไ่จรจำได้ว่ากินกับข,ข้าวเจ้า <c oughs> มากบบนี้ข้กเจ้ามักแข้งมักเผียมักเ,เปี้ยไปแบบเลย กนนะสุกแรกก็ตามด้วยัวลาพาโอ้ยยังไงหน้าตาเด็ปกินบ่กะใส่มักมันมักน้ามันแบบกุกุนก็เอาเอา เอากะทิใส่ย,ยุดไใต้ก็ได้กระดองเสีย่ยวเอาใช้โดยหน้าตาโอ้เป็นอะไรกินเนี่ยคนน่ะดูดฮะใส่มะเขือเทเข้าไปโอ้กินดังมะเขือเข้าไป มาขึ้นอนอกมาเนิเอาักบัวรละพ้าใส่เลย <sk> หอมหอมหอมกินตากแล้วลเดียวน้าหมดหลเลยเดื่มแต่ข้า,าวน้ำไหลต้องกินกับระปุ้น ปิดไฟเลยพี่น้องใส่บัวละพาปิดไฟเลยนี่ยนะ้หอมเป็นปกินแกงเขียวหวานสูตรเวียงจันทร์นำให้น้ำละพอเหาอแล้ว,วแกงเขียวหวานมาทอดปลาปลาแช่น้ำปลาปลา

ทอดปลาสมปากาศโอ้หเจองแค่วันรอมองดูหอมหอมหอมใส,ขส่ข้าสิถักจีนน้ำร้องคักมาด้พี่นอกกินขา้าว แคบสรกมกะแคบข้อปาดลืมบึงไฟใหม่ กาจับพี่น้องไฟเห็ดไฟแห้งพดอดครับมากินขา้าวกินขา้าวกินขา้าวแกงแค่หวานโอ้รสสั่งขาเป็ so schön die sehr ก็บเก็บหน่อยนึงใส่กับมะแข้งเข้าไปโอ้ค่ะมะแข้งกับเคลือ โอ้เผ็ดมักเผ็ดเลยสมปลาคักสมพัก แกงแก้วหวานสูตรเวียงจันผมมีเขาเห็ดสูตรนี่ แง่นตัาาว,วเขาเขาเหลียวเบิดครับแก <c oughs> งแก้วหวานซูนี่ไปลองมึงเลยลองเห็ดมึงแล้วลองจีดไก่ด้วยแหละ มันมัน,มนกลับข้าไปอืมรู้กลมกล่อม ตอกขปุ่นใส่เผ็ดเผ็ดอ่ะใช่กัมแก้งขามะแก้งมะเขือ เขือไในตู้ฝากไว้ข็นอนผัดเพชร สมบัืมเข้ากับทอดปลาอืม quá mịt, ngon, ok clip cho nữa, cheers cần clip bye bye